ที่มันเป็นแล้วนี่ปีหนึ่งนี่น้ำปลาแดกนี่ วิธีการนำไปใส่นี่พอ พอสิเฮ็ดสูตรสูตรให้เบิ่ง ตักใส่เงาไรแก้วไรแก้วมีหลายบันไดก็ตักใส่เลยนี่นี่ มันคือเจียจางออกแล้วแหม่ลูก เนี่ย ตักใส่นี่ ของพ่อใหญ่มันหลายพ่อใหญ่ใส่ไปทั่ว ให้มันหลายแห่งดีเพราะว่าเจียจางแล้วบ่มีคำว่าตาย มีแต่คำว่างาม
สวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลาเมื่อนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่บ้านแวงตำบลสระคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับเห็นถังตัวหน้าผมบอกครับ ถังตัวนี้มีประโยชน์มีมูลค่ามหาศาล บ่แม่นถังอย่างครับนี่คือถังน้ำหมักปลาครับซึ่งเมื่อนี้ผมพาพี่น้องมาเอาองค์ความรู้จากเกษตรกรผู้มีองค์ความรู้ด้านนี้ก่อนที่พี่น้องสิไปเบิ่งคลิปท่านพี่น้องเป็นคนฮักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดใดไปแล้วครับไปเบิ่งคลิปน้ำกันครับ พ่อแอ๊ดครับมาตามคำสัญญา
โอ้สิมาให้พ่ออธิบายฟังอีกบ่ลูก
สีมาให้อธิบายฟังสัญญากับพี่น้องแล้วพี่น้องกดหัวใจไว้หลาย
บ่
กดติดตามไว้หลาย
อ่า
อยากได้ความหูจากพ่อแอ๊ดผมก็เลยมาตามสัญญา อีพีนี่เฮ็ดอีหยังครับ
น้ำหมัก ปลา
น้ำหมักปลา
ปลาเออปลาตายนี่ละพวกปลาตายนี่
ก่อนสิผ้าเฮ็ดเอาประโยชน์ก่อน
เออ
ประโยชน์เอาไปเฮ็ดหยังได้ครับพ่อแอ๊ด
ประโยชน์น้ำหมักปลาบ่
ครับผม
เอาไปเจียจางเฮ็ดปุ๋ยหมักเลยล่ะเฮ็ดปุ๋ยหมักคือเก่าแล้วไปหดต้นไม้คือกันน้ำหมักปลานี่ก็ได้เขาก็ไปเจียจางหดต้นไม้ปลูกผักหน้าห้างหญ้าบักทั่วพริกบักพริกบักไผ่เจียจางหดเลย
หดบักพร้าวเฮ็ดให้หอมหวาน
ให้หอมให้หวาน
เฮ็ดหดกล้วยเลยครับ
หดกล้วยให้ให้ใหญ่ให้ตึง
โอ้
หน่วยใหญ่หวานหอม
หดพริกไทยเลยครับ
พริกไทยก็เป็นหมากเร็ว
โอ้ บัดท่านี่ก่อนสิเฮ็ดผมขออนุญาตพ่อแนะนำอุปกรณ์แดว่ามีหยังนะครับ
นี่แหละ
อันดับแรกก็คือ
อันดับแรกคือถังนี่นะถังหกนี่นี่ถังหกสิบลิตรตัวนี้ หกสิบลิตรพอ ใส่น้ำ เครื่องถัง น้ำเครื่องถังมีปลา ใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำกากน้ำตาล มีกากน้ำตาลสิล่ะกากน้ำตาลถังหนึ่งนี่ใส่ไปไว้เลยนี่
ถังหนึ่งนี่จักลิตรครับ
สิบสอง
ถังสิบสองลิตร
แม่นใส่เบิดเลย
ใส่เบิดเลย
เออ สมมุติว่าเขาใส่ตัวนี้เบิดแล้วบาทนี้ อันนี้นะไม่ยังนี่ พอดอสองนี่เอามาจาก ศูนย์พัฒนาที่ดินมันกู ตัวนี้พอดอสอง คือต้องใส่ตัวนี้มันจังเรือไล่ไว้แล้วมันก็เปื่อยไว้ปุ๋ยเขาก็เป็นเร็ว ปุ๋ยน้ำมักเขาเป็นเร็ว
ขันบ่มีพอดอสองนี่คือ
เป็นคือกันแต่ดนดนกลัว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 ปลาเขาสิ สิเปื่อยเศษไม้เศษผักเขาสิเปื่อยขันเอาบัวใส่ตัวนี้ มันนั่นเปื่อย ขันเอาใส่ตัวนี้มันเร่งเร่งเร่งเลยเปื่อย
หนึ่งถังนี่ใส่จากซ่องครับพ่อ
ทั้งซ่องเดียว
ซ่องเดียว
แม่น
อ้าวใส่ให้พี่น้องบ้างครับ
ซ่องเดียว ใส่ไปเลยล่ะนี่นี่นี่ใส่ไปเลยให้เบิดเลยนี่ซ่องนี่ นี่ ใส่ไปเบิดแล้วกวน กวนให้เข้ากันกับเออพอบ่ยากพอเฮ็ดให้มันมือเศร้าหลอก
ใส่ใส่มืออีกแล้ว
มันมันมักหลอกนี่กวนเข้ากันแล้วเอาโอเค กวนเข้ากันแล้วพอดอกับน้ำเครื่องลิตร กับน้ำตาล น้ำตาลถังนี่สิบสอง สิบสองลิตร น้ำตาล กากน้ำตาลเด้บนน้ำตาลใส่แดงเด้กากน้ำกากน้ำตาล
ครับผม
บานี่พอแป้วปลามานี่
เดี๋ยวพ่อแอดเบิ่งก่อนครับปลาหยังครับเดี๋ยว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 
ปลานี่ ปลาปลาทู
ปลาทู
แม่น
อ่าปลาทูนี่ใส่ทั้งหมดหลายปานไหนครับหรือแล้วแต่มี
แล้วแต่มี อันนี้ของพ่อนี่พอซื้อมาหาโล
หาโล
พอสิใส่นี่เบิดเลยนี่ถังนี่
โลละจักบาท
เจ็ดสิบห้าบาท
บ่มีปลาทู
เออ
ใส่ปลาเข็งหน่อยได้บ่
ได้เบิด
ปลาคอตายได้บ่
ได้บักใหญ่แห้งก็มาใส่โลดบักคอตาย
ปลาดุก
ได้
อ้าวบาดนีใส่ลงไป นะครับพี่น้อง
นี่ บาทนี่คำ คำว่าใส่แล้วบาทนี่ คือเศษอาหารของมันมันมันบ่หลายแม่นบ่
ครับ
มีหยวกกล้วยบ่มีผักนางห้างหญ้าบักอื้อบักแตงบักฟักบักแฟงที่เขาบ่กินเนี่ยมันเหลือกินเหลือใส่ เอามาใส่มันเต็มบาทนี่ เออมันก็สิมักกันอยู่นี่บานแห้งสุดยอดเลยบานคือมันมีหยวกกล้วยมีบักอื้อบักแตงเศษผักนางห้างหญ้าเขาลงเนี่ย เอามาใส่เต็มแล้วปิดไว้เลยนี่ บาทนี่ใส่เต็มแล้วปิดไว้สามสี่มื้อก็เปิดเบิ่งเพราะให้มันหายใจได้ มันจังถังกระสีบ่ระเบิด
เปิดทิมไว้โดนบ่พ่อหรือเปิดเข้าเดียว
เปิดข้าวเดียวสูบดมดมเบิ่งน้ำเด้อคันมันเหม็นนั่นถือว่าบ่เป็น คันมันหอมน่ะโอ้ยสุดยอด
นี่คือแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
บัดนี้ โดนปันไหนจะเอาไปใส่ครับ
โอ้ยคันคันใส่คันใส่สารเลี้ยงเนี่ย ตามที่พ่อใส่ หกเดือน
หกเดือนเอาไปใส่ได้เลย
เออ คันบ่ฮะบ่หันเปื่อยเด้ ผักกับปลาบ่หันเปื่อยเด้ เปื่อยอยู่หอกบ่หันบ่หันละลายเบิดนะ คันหกเดือนบ่หันเปื่อยแต่เป็นเอาไปใส่ได้เลยไปเจียจางหดเลยก็ไผ่ยังสิเจียจางหด หกเดือนคันปีหนึ่ง เปื่อยเบิดเหลือแต่น้ำแดงจึงคืนคืออันมันเปื่อยแล้วอยู่อยู่โอ่งนั่นที่มันเป็นแล้วนี่ปีหนึ่งนี่น้ำปลาแดกนี่ วิธีการนำไปใส่นี่พอ พอเสียสูตรสูตรให้เบิ่ง อันนี้น้ำเป่าเฮาตักมาเครื่องแก้วไอ้เครื่อง ขัน น้ำน้ำปลาแดก แก้วหนึ่ง น้ำสมควรไหมเด้อนี่ น้ำสมควรไหม เทลง ใส่ขันนี่ จักนี่ละเอากาเอาเลยนี่ จักสามซ้อนสี่ซ้อนนี่ละเอากาเอาแค่นี้ละ ละลายใส่กันกับอัน น้ำปลาแดก สดๆนี่ ละลายใส่กัน น้ำสมควรไหมละลายใส่กัน กับปลาแดกสดๆมาเจียจางใส่ คุ ตักน้ำมาคุคุนี่ละนี่นี่คุเหลืองนี่คุหนึ่งนี่เจียจางออกแล้วด้วยนี่ น้ำสมควรไหมกับน้ำปลาแดกเจียจางออกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ไปตักหด ต้นไม้วิธีเอาไปใส่นี่นี่ล่ะตักใส่เงาแล้ว แก้วแค่ขี้แล้วล่ะ เนี่ย ตักใส่เงาเลยแก้วเลยแก้วมีหลายบันไดก็ตักใส่เลยนี่นี่ คือเจียจางออกแล้วแม่ลูก เนี่ย ตักใส่นี่ ของพ่อใหญ่มันหลายพ่อใหญ่ใส่ไปทั่ว ให้มันหลายแห่งดีเพราะว่าเจียจางแล้วมีคำว่าตาย มีแต่คำว่างาม แตกจากผ้าขึ้นเลยมูต้นต้นไม้ประดับนี่
หมายความว่าต้องเจือจาง
แมน
ห้ามเอาไปใส่เพี้ยวๆ
แมน
เอาใส่เพี้ยวๆนี่คือตายแม่นบ่ครับ
คือตายอยากให้งามหลายแห่งตายจ่อย นี่ นี่
พ่อแอดเขานำไปพ่นได้บ่ครับ
พ่น โอ สีดใบ ทั้งทั้งใบเห็นปะ
ครับผม
ได้ครับแห้งมาแห้งดี มันสิขามาแรงสิบ่มาจ่อใบใหม่เฮาดอกไม้เฮา ผักหน้าห้างหญ้าคือกันจังซี่เขาก็ใส่เลยนี่หน่อไม้นอนน้อยๆงามๆนี่ กำลังสิขึ้นนี่ ก็เทใส่เลยล่ะนี่ เนี่ย เนี่ยเจี๊ยจางเลยนี่บ่ย่านตายมีแต่ย่านแต่งามเดี๋ยวอย่าไปย่านมันตาย มีแต่งามไปหน้า